วันนี้พาหมาม้ามาเป็นชาวประมงหนึ่งวัน พีพีทำอะไรครับ พีพีครับ พีพีทำอะไรครับ ปลาอะไรครับ โชว์ดิโชว์ดิ โอ้โหเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ปลาดับเงิน
อะไรนะ
ปลาดับเงิน
ปลาดาบเงิน
แล้วนี่คือปลา อะไร
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเสือ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาข้างเหลืองใจกล้าใจกล้า หนูมาม่าได้แล้วไปดูมาม่าดิ มาม่าได้แล้วแต่มาม่าตกเป็นแต่มาม่าปลดปลาไม่เป็น <laughs> เอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวปลดให้ วางเลยวางเลยวางเลย อ่ะถือ มือถือ แข้งไก่เหมือนเดิม แข้งไก่เหมือนเดิม
กินไหมไม่เอาไม่เอา
ปล่อยไม่กินปล่อยลงไปลง